เย้ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้ Channel อยู่กับใบไม้เอาอีกแล้ว วันนี้เรามา cast เกม เกมอะไรอะ เออเกมที่ผู้สร้างเดียวกับ อาร์ จี เอ ดอท ไอ โอ
ว่า Cursors.
โอเค ชื่อเกม cursor dot io นะฮะ เออผู้สร้างเดียวกับ อาร์ จี เอ ดอท ไอ โอ นั่นเอง โอเค เรามาเล่นกันใหม่ ผมเล่นไปแล้ว ลองเล่นแล้ว แต่นี้คือเซิร์ฟเวอร์หลุดนะฮะ เดี๋ยว โอเค ก็ใครอยากที่จะเล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เว็บไว้นะฮะ เดี๋ยวหลายคนก็คงเล่นแล้วในเว็บในเว็บ ที่พี่ซอฟบองให้ไว้ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย ให้กดคลิกเมาส์แล้วก็เลื่อนเมาส์นะฮะ อันที่เป็นสีเหลืองคือของเราเห็นไหมฮะ สีเหลืองวงนิดนึงของผมนะฮะไป เล่นต่อ โอ้ ด่านนี้ง่ายสบายสบาย แต่ผมไม่อยากช่วยใครแค่นั้นแหละ ให้คนอื่นเขาช่วยเรา อาจจะอ่านข้างล่าง อ่า มาละ แป๊บแป๊บไม่นี่ นี่ นี่คนกดให้ ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวคอยกดให้ เพื่อนๆต้องรอดก่อนนะฮะ เราต้องช่วยเพื่อนด้วยในเกมนี้ โอเค เราไปบ้างเอ้ย กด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  ไปแล้วเรา ปึ้งไป โอเค เราช่วยเพื่อน แล้วเราก็ไป ช่วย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  ไปเลย เพื่อนช่วยเราบ้างเลย ช่วยเราหน่อย เราต้องกด โอเค เรามาด่านนี้แล้ว <laughs> เร็วไหมล่ะ เร็วไหมเราเล่นเร็ว เราเล่นเร็ว โห คนนั้นเขาเซียนมากเลย เกมนี้ก็รู้สึกจะคนละแนวกับ อาร์ จี เอ ดอท ไอ โอ เลย แต่ผู้สร้างเดียวกัน ด่านนี้ละ มาละ ด่านนี้ ต้องจับเมาส์ให้สะดวกสะดวก จับเมาส์ให้สะดวกสะดวก แล้วก็ไป ไป ไป อย่าโดนสีแดงนะ ไม่งั้นเริ่มใหม่ มันเริ่มแหลกๆแล้วฮะ แหลกๆ อาจจะมีโอกาสที่เซิร์ฟเวอร์จะหลุดได้นะครับ นี่เป็นเกมออนไลน์เหมือน อาร์ จี เอ ดอท ไอ โอ นั่นเอง โอ้ มาถึงอันนี้แล้ว โอ้ ค่อยๆครับ ใจเย็นมากครับ ต้องใจเย็น ใจเย็นครับผม ผมเป็นคนใจร้อนครับ อ่ะ เริ่มใหม่เลยเป็นไง ใจร้อนไง ใจร้อน อืม นี่มาถึงนี่แล้ว โอ้ เฮ้ยเผลอไปกดปุ่มอะไรไม่รู้ เผลอไปกดปุ่มขวา เป็นไงล่ะ เริ่มใหม่เลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกดเลื่อนก่อน โอเคกดเริ่มเข้าในเกมแล้วครับ โอเคเราเข้าในเกมแล้วเราเริ่มใหม่นะฮะด่านนี้เราต้องผ่านให้ได้นะ ผมผ่านไปแล้วตอนผมเล่นเองผมผ่านไปแล้วรอบนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลายคนบอกให้ผมอยากเล่นเกมผีใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ผมโหลดมาแล้ว ผมโหลดเกมผีมาแล้วจัดให้เลย เกมผีเกมใหม่ยัง demo อยู่นะฮะ เดี๋ยวรอดูเลย ว่าเกมอะไรเลย จะผ่านอยู่แล้วปะโถ
เห็นนะของผมมีสีเหลืองเนาะเห็นไหม ของผมมีสีเหลือง โอ้ยแหลกค้างโอเค เห็นนะมีสีเหลืองวงกลมอยู่นะอันนั้นคือสีของผม ของผมอ่า อ้าว อ้าว อะไรเนี่ยปะโถ เริ่มใหม่ละ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เออ เออ เออโอ๊ยแหลก
โอ้คนอื่นค้าง เรารอด เราก็ไปมานี่แล้ว ผมอยู่นี่แล้วเย้ผ่านแล้ว อันนี้ ไม่ใช่หาประตูนะฮะประตูที่ใช่ อันนี้อันนี้เขาชี้มาอันนี้ขอบคุณครับ โอเคกดสีเหลืองเราไปแล้ว ต้องรอดูประตูด้วยนะ สีฟ้ากดให้หน่อยสีฟ้า ไปกดดิสีฟ้าสีฟ้า กดสีฟ้ามา เออมันกดแล้วเขากดให้แล้ว เดี๋ยวเขากดไปไม่ได้ อืมอ่ามาแล้วครับโอ้โหด่านนี้เขาวงกต ซับซ้อนกว่าเดิมเราไปได้เราไปได้อยู่แล้ว เราเซียนแล้ว เซียนตรงไหนเนี่ยเพิ่งจะเข้าเว็บมา นี่เล่นครั้งที่สองนะฮะ นี่เป็นไง ร้องทำเซียนเหมือนเรียนมา ร้องเซียน เงียบ เงียบ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไปเลย ไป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  ไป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  ไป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 เว้ยอันนี้เหมือนจะไม่เข้านะ เอ้ยเข้า นี่ไงมาแล้ว เฮ้ยมาไกลแล้วด่านนี้ไม่เคยเห็นนะ เงียบ กดสีน้ำเงินเหรอ เฮ้ยงงอ่ะอันนี้งงอันนี้งง งงงงจริงงงจริง กดสีแดงให้หน่อยดิ สีน้ำเงินอุตส่าห์กดให้ปะโถ เอาสีเหลือง สีเหลือง ข้างนอกคนมาใหม่แล้วกดให้หน่อย เฮ้ย อืม กดกด กดแล้วนะฝั่งนั้นไม่มีใครไปเลยอะ เราไปก็ไม่ได้ อุ้ยฝั่งนี้คนจะใจดีมากกว่าฝั่งนั้น กดอันนี้กดกดเออ กดสิ กดให้หน่อย ไอ้โถเอ้ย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 ได้ได้ โอ้ยเราถูกล็อก สีแดงกดเร็ว กดสีแดงให้หน่อย ใครก็ได้ปะโถ กดดิ ฝั่งนั้นน่ะ เห็นไหมฝั่งเรามีคนช่วยมากกว่า กดดิ ฝั่งเรามีน้ำใจมากกว่า โอ้ยออกไม่ได้สีแดงไม่ช่วยเลยอะ แดงไม่ช่วยเลยอะ ช่วยหน่อยดิ ช่วยสีแดงหน่อย โอ้ยอะไร แล้วก็รอไป <sighs> กลับมาละเมื่อกี้พอไปแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วนะเฮ้ย ขนาดนี้แล้วนะเฮ้ย ยังไม่มีคนโดดให้เลยเอ้ยคนใหม่มาแล้วไปด่านนั้นเลยไปด่านนั้นเลยกดกดกด กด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 มือต้องไว มือต้องไวแต่แหลกนิดนึง มือต้องไวแต่แหลกนิดนึงเฮ้ย เฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยยังทันยังได้ยังได้ยังได้เอ้ยยังได้ เอ๊ ขอบใจมาก เส้นชัยอยู่นี่ ไปกดสีแดงดีกว่า โอเคมีคนกดแล้ว เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วโอ้ย กดโอ้ย อืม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  โอ้ยโดน โดนโดนโดน โดนอีกแล้ว โดนขังอีกแล้ว เดี๋ยวดิน้ำเงินนะน้ำเงินไม่มีใครกดเลยเด้งแน่ น้ำเงินไปกดให้หน่อย เฮ้ย มาออกไม่ได้ กดให้คนอื่นก็ได้ เอาคนใจดี จิ๊ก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  จิ้วจิ้วเนีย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 วโอ้ย กดที่สีม่วงอ่ะ เออ เออน้ำเงินไปกดน้ำเงินดิ น้ำเงินไปกดดิน้ำเงินอ่ะน้ำเงิน ฟ้าอย่าเพิ่งกดเอาน้ำเงิน เอาน้ำเงิน อืม บาโถ ช่วยช่วย เราต้องช่วยคนอื่นด้วยนะฮะ กดสีแดงแล้วนะ กดแล้วรอดแล้วนะ รีบไปรีบไปรีบไป อะไรเนี่ย ให้จริงใช่ไหม แดงแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงเย่ ฟ้าไปกดฟ้าเลย ทุกอันมีล็อกนะฮะ งั้นเราอาจจะเด้งได้นั่นไงเด้งกลับมาแล้ว แดงอะแดงแดงไม่มีใครกดเอาแดงมาแล้วเต็มเลย เอา ไปเลยกดแดงเลยไป เอ้ย เออภาษาญี่ปุ่นนี่ ไปเร็วน้ำเงินน้ำเงินไปกดเร็วน้ำเงินน้ำเงินไม่ไม่ไม่น้ำเงินกดกดน้ำเงินกดน้ำเงินน้ำเงิน ไปกดน้ำเงินกด ฟ้า ฟ้าไปกดฟ้า ไปกดฟ้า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  ไปกดฟ้าสิ ฟ้าฟ้าไปกดดิ เออ เออ กดฟ้า อย่างนั้นแหละ ถึงเราจะไปช่วยก็ไปไม่ได้แล้วเพราะมันโดนขังแล้ว คนที่อยู่ข้างนอกอะไปดิ ไปเร็วเกมนี้เป็นเกมที่เราต้องช่วยกันนะ ก็ออกมาเล่นก็ต้อง ต้องช่วยบ้าง เกมนี้ถ้าไม่ช่วยนี่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านแน่นอนถ้าไม่ช่วย อย่างผมก็ถือว่าช่วยไปแล้วไงโอเค มาด่านนี้แล้วถ้าหลุดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอเค ผมไปช่วยบ้างด่านนี้ผมยังไม่ได้ช่วยผมก็ต้องไปช่วย ไม่ช่วยไม่ได้ ผมต้องช่วย โอเคโอเคคนเขาไปกดหมดแล้ว คนเขาไปกดหมดแล้ว อ่า มาละ สีแดงเหรอ กดสีอะไร สีแดง คนเขาไปกดละ เรากดสีฟ้า สีฟ้าอยู่ไหน สีฟ้า สีฟ้าอยู่นู่น สีฟ้า เฮ้ย เราไปไม่ได้อะ ต้องกดสีแดงให้ด้วย ถึงจะไปได้ เราต้องไปกด ต้องไปกดสีแดง ไม่ ไม่จริง ไอ้กดสิ เออ กดด้วยสีน้ำเงินอ่ะ กดให้หน่อย นั่นแหละ นั่นแหละ สีฟ้า เราจะไปกดสีฟ้า แต่เราก็ไปได้ เราไปกดสีฟ้าให้นะ อ้าว ค้าง นั่นไง หลุดหรือเปล่า ไม่หลุด ไม่หลุด เฮ้ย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  เรารีบบ้าง เรารีบ เรารีบ ไม่ ไปกดสีฟ้าแล้ว ไปกดสีฟ้า เมื่อกี้เรากดแล้ว อืม นั่นแหละ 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 กดสีเหลืองแล้ว นั่นแหละ อ่า มานี่แล้ว โอเค ก็ขอพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย บ๊ายบาย เย่